อ้าวสบายดีแล้วทนายอัจฉริยะ
เอา
ฉันผีเสื้อสมุทร
อ้าวนึกว่าทนายอัจฉริยะ
เอ้า
นั่งคุณทนายนั่งก่อน
ไปด้วยเลย
อ้าวเขาเขียนชื่อของคุณยักษ์ไว้ชื่อจริงอ่ะผีเสื้อสมุทรอะไรต้องแบ่งให้คุณไว้ให้คุณไป
คุณทนาย
แบ่งมันก็ต้องแบ่งให้ยุติธรรมกันถ้าจะแบ่งอ่ะ
อ้าวคุณเคยแบ่งแล้วไม่ยุติธรรมเหรอมีเหรอ
ก็อยากให้เขาแบ่งให้ยุติธรรมอ่ะไอ้ฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแยะหรอกเอามาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตา
ครอบครัว
เลี้ยงลูก
พี่น้อง
ก็แบ่งให้มันยุติธรรมให้มันไม่ครึ่งก็ยังดี70 30ก็ยังดี
มันมีบ้านมันมีเงินมันมีที่มีทางอยู่นะมันต้องไปเปิดที่บ้านหลังใหญ่นู่นแหละ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เปิดตรงนี้ไม่ได้หรอก
มันยังคุยกันไม่รู้เรื่องอะดิก็อยากให้จะจบกันไปซะ
อืม
ขอ
งั้นก็ไปคุยให้ครบหน้าครบตาดีกว่า
มันเปิดตรงนี้ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันไปเปิดที่นู่น
ยังไงดีล่ะ
หมดแล้วนะเล่นแล้วนะ หมดจริงๆ
ของฉันเยอะไหม
อะไรนะ
ของฉันเยอะไหม
เขาจะได้
ก็ไม่
มรดก
เยอะไหม
ได้อ่านมันเป็นความลับมันยังไม่ได้อ่าน
ยังไม่ถึงเวลาแม่
แต่ถ้า
อ๋อ
ต้องเปิดโดยพร้อมหน้าพร้อมตากันฉันหมดแล้วนะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ
โอ๊ย จะรีบไปไหนเนี่ย
ไม่ได้รีบมันหมดจริงๆ
แสดงว่าเราต้องไปที่บ้านของ
ก็ต้องไปที่บ้านให้พร้อมหน้าพร้อมตากัน
โอ้
ทั้งทุกคนให้เห็นฉบับนี้แล้วจะได้ลงนามพร้อมกันเป็นพยานพร้อมกัน
แล้วถ้าเกิดอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วยังตกลงกันไม่รู้เรื่องล่ะ
อันนี้ก็ไปไกล่เกลี่ยกันในศาลฉันหมดจริงๆไปได้แล้วมั้ง
จะรีบไปไหน
อ้าวก็บอกว่าหมดมันก็ไม่ยอมให้ไปอีก
คน
ดูซิใจจืดใจดำใจไม่ใช่ละกรรมจริงๆคนไม่มีอะไรจะเล่นแล้วก็จะให้อยู่อีก
ก็เดี๋ยวมันก็คิดได้ก็ค่อยๆนึกไปเรื่อยๆ
ก็ไม่มีใครคิดช่วยเลยแล้วก็เล่นไปเรื่อยมันก็ไม่มีใครคิดช่วยตามมันก็ไม่มีใครมาเติมมาแต่งให้มันรอแต่ให้เราพูดอยู่เนี่ย ใช่
ตอนนี้ฉันจะได้อะไรมั่งไหมถามจริงๆ
มันไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปกันไม่ดีกว่าหรือ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
คือถ้าไปแล้วมันไม่ได้อะไรเนี่ยมันเสียเวลา
เออ
มัน
ฉัน
ใช่
ต้องได้ที่มันต้องได้
ยุติธรรมไหมยุติธรรมไหมเนี่ย
ยุติธรรมมีที่
แต่ฉันก็เคยขอไปแล้วนะฉันก็คร่าวๆเหมือนกันว่าฉันก็เคยแบบ เคยมีคนเล่าให้ฟังว่าฉันจะต้องได้สักนิดสักหน่อย
ถ้าทางจะได้เยอะอยู่นะมีที่ที่สีลมอยู่100 กว่าไร่
ที่สีลมเนี่ยนะ
100 กว่าไร่
100 กว่าไร่เลยเหรอ
อ๋อ ที่ดินเหรอ
ใช่จากที่หนึ่งก็บอกแล้วไม่มีอะไรเล่น ก็บอกแล้วไม่มีอะไรเล่นไง
ไปไปก็ไป
แม่ไปเปิดพินัยกรรมดีกว่า
สงสารเขา
นี่มันก็จะยื้อไว้อีกยื้อจนเอาใช่ไหมให้มันหาให้ได้ ทั้งที่มันไม่มีอะไรหาอีกแล้ว
มันต้องมี
ข้าพเจ้านางเฉลียว
เป็น
คุณนา
เป็นผู้จัดการมรดกผู้มอบอำนาจจากทวดฉลาดอีกทีหนึ่ง
ป้า
อืม
โดยคุณประยุทธ์เป็นพยาน
ประยูน
ประยุทธ์นี่เขาเขียนว่าประยุทธ์
นามสกุลอะไรอ่ะ
เขาลาดพร้าวซอย101อ่ะเป็นหมอ
อ๋อ
อ๋อคุณหมอประยุทธ์
ประยุทธ์หมอฉีดหมอฉีดไขมันน่ะ
หมอประยุทธ์หมอประยุทธ์ฉีดไขมัน
ใครก็ไปหาเขาซอยลาดพร้าว
ใช่ละพร้าวหนึ่ง
ไปฉีดสเต็มเซลล์
101 เมียผมก็ไป
ดีแล้ว
ประยุทธ์ผู้ช่วยเขาประวิตรอ่ะ เป็นหมอเนี่ยฉีดไอ้พวกนี้ครับอะไรเขาเรียกอะไรสเต็มเซลล์เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกว่า fat ค่ะฉีด fat ฉีดให้ไขมันละลาย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ข้าพเจ้านาย
ผู้ช่วยเขาไม่ใช่ชื่อประวิตรประวิชา
ชื่อ ประวิชา ข้าพเจ้าอนุขอลงนาม
ลักษณะจะมาทั้งคณะ
ครับ ขอมอบที่ที่อยู่สีลม
กี่ไร่น่ะ
ที่นอนที่นอนที่นอน เป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวไป
อย่าห้ามฉันเลย
ไปไหน
ฉันอายคน
เดี๋ยวก่อนมาทำแค่
อย่าห้ามผมเลยผมอายคน